สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้แอดนำเพลงสนุกๆมาฝากอีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเพลงของน้องเพลงพิมรดา แล้วก็น้องมายวรัญญาร้อง featuring คู่กันค่ะ น่ารักสดใสทั้งคู่เลยนะคะ แล้วเนื้อเพลงก็สนุกสนานมากค่ะ ชื่อเพลงว่าอยากได้ผัวเพลงนี้เป็นเพลงสนุกสนานนะคะ พร้อมกับท่าเต้นน่ารักน่ารักนะคะ เซ็กซี่นิดๆนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศของการซ้อมเต้นกันค่ะ
สองเทื่อไปมันอดบ่ได้
มันอดบ่ได้
บ่
สองเทื่อ
บ่ได้ มันอดบ่ได้
มันอดบ่
บ่เฮ้ยเฮ้ยแม่มันอดบ่
มันอดบ่ได้
อืม
บ่
หนึ่งสองสามมันอดบ่มันอดบ่ได้
มันอดบ่ได้
มันอด
มันอดบ่ได้
มันอดบ่ได้เมื่อเห็นอ้ายถอดอ๋อแม่นมันอดบ่ได้ลงเลยเชื่อเดียวมันอดบ่ได้เมื่อเห็นอ้ายถอดเสื้อ
บ่ มันอดบ่ได้ อ๋อ มันอดบ่ได้บ่เห็น
สองเทื่อบ่ได้เร็ว หนึ่งสองสามมันอดบ่ได้เมื่อเห็นอ้ายถอด
ถอด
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 เสื้อ
เสื้อ
เออถอดเสื้อ น้องอยาก
น้องอยาก
น้องอยากเข้าไปคือเก่า
น้องอยาก
เขาเองเสียได้บ่เขาเอากลับคือเก่า หนึ่งสองสามมันอดบ่ มันอดบ่ได้เมื่อเห็นอ้ายถอดเสื้อ ถอด
ถอดเสื้อ
เสื้อ
ถอดเสื้อ
เออถอดเสื้อบ่บ่ได้เฮ็ดขาหรือกางขาไว้ ถอด
ถอดเสื้อ
บิโตนี่ถอด
ถอด
แล้วก็เสื้อ
เสื้อ
แล้วก็น้องอยากมาเนี่ยขยับขามาเนี่ย
น้องอยาก
น้องอยากซีเลียแล้วหัวใจ มาหนึ่งสองสาม มันอดบ่ได้เมื่อเห็นอ้ายถอดเสื้อน้องอยากซีเลีย
น้องอยากสิเหลือ
เปิดเขียนบ่แล้วก็ลงแล้วหัวใจ
และหัวใจ
ของอ้าย
ของอ้าย
เห็นอ้ายถอดมานี่
เห็นอ้ายถอด
ถอดหัวใจ
หัวใจ
มันสลายใส่ไร
มันสลาย
สลาย
สลาย
น้องอยากสิกายเป็นแฟน
เป็นแฟน
ของพี
ของ
แท็
แท็ก
อืมซ้ำนี่ท่อนแหละ หนึ่งสองสามมันอดบ่ได้เมื่อเห็นอ้ายถอดเสื้อ น้องอยากสิเลีย หัวใจของอ้าย เห็นอ้ายถอด ทำไมหนึ่งสองสามมันอดบ่ได้เมื่อเห็นโอ้มันอดบ่ได้เมื่อเห็นอ้ายถอดเสื้ออืมถอด
มัน ถอด
ถอด แม่นหุบเข่า พ่อก็ต้องหุบขาเลยกางขาเลย ขยับตัว โย มาดูกันค่ะทุกคน เฮ้ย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  จังหวะลูกจังหวะ
มันอดบ่ได้มาเห็นอายถอดเสื้อน้องอยากสิเลียแล้วหัวใจของอาย
เดี๋ยวอะไร จะไปเรื่อยเพ่ง
เห็นอายถอดหัวใจมันสลายน้องอยากสิตายแล้วเป็น
และเป็นแฟนของพี่แท็กลงเลยเขาเขาเก็บมาก่อนเขาเก็บมาแฟนของพี่แท็ก
บ่ไหวแล้วละเด้อจ้า
น้องอยากสิกายและเป็นแฟนของพี่แท็กมันจะเป็นจังหวะมันอยู่น้องอยากสิกายและเป็นแฟนของพี่แท็ก เอาอีกเอาอีกรอบนึง เบิ้งเลยพี่น้อง สวัสดีเพลงหนึ่ง เพลงนี้เพลงคู่นะครับผม เราก็จะมีเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี นะครับเพราะว่าเขาจะให้สองคนอีกเต้นเต้นถังแก๊ส มา นับไปนับดูนับไปนับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด
มันอดบ่ได้มาเห็นอายถอดเสื้อ
ถอดเสื้อไป
น้องอยากสิเลียแล้วหัวใจของอายเห็นอายถอดหัวใจมันสลายน้องอยากสิตายแล้วเป็นแฟนของพี่
เอออะไรเพลง ก้าวขามาถึงมึงไปก่อนอะไรลูก แคทเออ
ทนบ่ไหวแล้วละเด้อใจ
ไม่เงยขึ้นนั่นคือมาตองลงแคทอยู่เลย แมนแคทแล้วก็ทนเมื่อคือไปต่อเลย เหลือทอนสองทนมาไว้แล้วก็อยากดูความฮักแค่นั้น มาเอาอีกให้มันได้ซ้ำเดียว ท่อนหนึ่ง
เราจะให้ยังไม่ได้ยีกี่สิบหก
นับเด้อลูกนับเด้อ อ่า
มันอดบ่ได้มาเห็นอายถอดเสื้อน้องอยากสิเลียแล้วหัวใจของอายเห็นอายถอดหัวใจมันสลายน้องอยากสิตายแล้วเป็นแฟนของพี่ทนบ่ไหวแล้วละเด้อ
เลิศได้แล้ว โอเคทุกคนนี่แหละบรรยากาศการซ้อมนะครับถามนิดหน่อยมึงกันนะเป็นไหนลูก
แล้วเมื่อย
ยากมากเพราะว่ารู้เต้นครั้งแรกเต้นครั้งแรก
อุ้ย
เมื่อยบอก
อีนี่ค่ะ
ออกกำลังกายได้นี่ มันบันพ่อเลยพลังเสียงกันเดี๋ยวนี้ ฝากผลงานเพลงหน่อยลูก
แมน จากจากทางแกปิกนิก
ทั้งสองคนเลยฝากผลงานเพลง
ฝากผลงานเพลงนะคะอยากได้ผัว
อยากได้ผัวค่ะ
พี่ไมค์กับน้องเพลง ลองคู่กันเทแรกซ้อมเต้นนะคะวันนี้
แมนค่ะ
อาจจะอาจจะถึงดึกนะครับวันนี้
โอ้ย
อุ้ย
อาจจะอยู่ความว่าง
ก็บ่ล่ะคันเฮาเต้นบ่ได้
เออ
ดูแล้วนะคะเพิ่งได้ท่อนเดียว
ก็
อีหลีค่ะท่านหนึ่งยาก
โอเคนะ
ก็ยาก
มาก
ครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ยากอีหลี
สู้มากค่ะขอเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
รับรองเลยนะคะว่าเพลงนี้สนุกสนานแดนมันกระจายกันแน่ค่ะ เห็นแค่นี้ก็อยากจะฟังเต็มเพลง อยากจะดู เอ็ม วี เพลงท่าเต้นเต็มๆแล้วนะคะ น้องไมค์กับน้องเพลงเป็นพี่น้องที่รักและก็สนิทสนมกันมากนะคะ มาร้องเพลง featuring แบบนี้คู่กันแบบนี้ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงคอยเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนด้วยนะคะ ขอขอบคุณคลิปดีๆจากอูเตอร์นะคะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ